Minutes into this race
SC 10 คอที่1 นะฮะ
7 minutes remaining, and the running order is 1, 3, 2.
เออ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  ปุ๊บปุ๊บ คุณศักดิ์ที่1คุณจรที่2นะสนับสนุนโดยโจสปอร์ตนะฮะ โจสปอร์ตวันนี้ไม่แข่งแล้วฮะเอารถให้จอนแข่งทุกรุ่นเลยฮะเป็นโฆษกสนุกแล้วฮะเริ่มติดใจแล้วครับผม
สนามหน้ารับงานกับพี่ตีเลย
บ้าไม้นะไม้ไม่วางนะถือไม้ด้วยถือกล้องถ่ายวิดีโอด้วยนะตอนนี้ถ่ายมั่วหมดแล้วนะฮะ รุ่นต่อไปนะจะเป็นน้ำมันเมนเอนะ final 1 ชั่วโมงนะครับผม
35ผม สองอ่ะ
2 ชั่วโมงนะฮะ
สองคนก็จะเอาเด็กสองคน
เด็ก2 คนนะจัดไปครับผม คุณนี่เอากี่คนครับ
เมียมา
Minutes into this race
โอเคครับผม
6 minutes remaining, and the running order is 1,
นั่นน่ะฮาร่ายืนอยู่น่ะ
3.
โอ้ โหชัดทอด
โอ้ยกระโดดยังไงอย่างนั้นบอกหน่อย
สุดยอดเลยฮะ ชุดไฟรุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็น Hoppy Wing ไหมฮะมอเตอร์4 pole นะของคุณศักดิ์ อ๋อลีโอผ่านนะขออภัยครับผมโอ้โหชนตูดให้ฮะ
พี่เบนรังแกครับพี่เบนรังแก
พี่เบนนี่ชอบตูดจริงๆนะฮะ ไปแล้วฮะของคุณศักดิ์ฮะที่1ครับผม SC 8เอ้ย SC 10ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ดีเซล
โอ้โหเข้าโค้งแบบนี้ฮะเอารางวัลไปเลยครับจากคุณนี่ 10,000 บาทครับผม
กลับบ้านเลยนี่ไม่อยู่
วันนี้บอกเข่าอ่อนเลยนะฮะ2 กับ 3นี่บี้กันทุกโค้งนะฮะขอเนียนๆอย่างเดียวพอ กระโดดไปคว่ำนี่ไม่เก็บนะฮะ
23 minutes into this race.
คุณจูบอกไม่ เก็บนะฮะยืนทำเท่เฉยๆนะคุณจูบอก
5 minutes remaining, and the running order is
โอ้ พลาดไปแล้วนะฮะ
รอหน่อยพี่รอหน่อย
รอกันหน่อยฮะไม่ต้องกลัวครับ2 3นี่ได้กันอยู่แล้วนะฮะ โอ้โหดูการเข้าโค้งนะฮะศาสตร์โค้งเหมือนเสมือนจริงมากๆนะฮะ เออ
โอ้โหหยุดเลยรถ
ยอดนะฮะรถเด้งกลับได้ครับรุ่นนี้ความสามารถพิเศษ โอ้โห
เอาว่างแล้วเอาว่างแล้ว
ท่าทางจะพังนะฮะ ขอบคุณนักแข่งทุกๆท่านนะฮะที่มาในวันนี้ครับขอบคุณมากมายครับผม
อย่าเพิ่งกลับครับเดี๋ยวร่วมทานน้ำมันก่อนครับน้ำเหลือเยอะ
สนุกสนานกันครับไม่มีอะไรอย่าคิดมากนะฮะ เราอาซีชาวใต้ด้วยกันฮะ
ตกใส่หัวไหมเนี่ย
สนามหน้าเราจะไปตรังนะฮะ เดือนธันวาฮะเดือนธันวา
เขาบอกนครก่อนนคร
อ๋อพฤศจิกระบี่จะไปเยือนนครนะฮะ
Minutes into this race. Minutes remaining, and the running order is 1,
แล้วก็มกรานี้นครจะเปิดสนามนะแข่งเปิดสนามฮะ
2, 3. Halfway into the Number 4.
โอ้ยหัวทิ่มหัวเสียภาพพจน์หมดเลยฮะผม
ไม่พี่จูยืนแบบว่างๆอยู่
โอเคฮะ
ใช้งานพี่จูหน่อยครับ
เครื่องร่อนมาบินอะไรแถวนี้ครับเนี่ยอันตรายนะฮะคุณพิทวัฒน์ มีผู้ชายหน้าตาดีนะฮะเดินเข้ามาตอนนี้ ยิ้มหนวดกระเพื่อมกระเพื่อมมาฮะ สามเนินเปล่าโอ้โหจะรับ10,000 บาทเลยนะฮะใต้สามเนิน วัด เนินลูกใหญ่ๆเงี้ยห้ามเอามอไซค์มาขี่นะเดี๋ยวเราเอา
Currently, 5
ป้ายมาปักนะฮะ
minutes into this race, with 3 minutes remaining,
ห้ามนำมอไซค์มา ขี่นะไม่ได้นะฮะ
and the running order is 1, 2, 3.
คุณศักดิ์นะฮะยังคงความหนึบไว้ได้นะฮะกับลายยางลายน้องจ๊ะที่ได้มาวันนี้นะฮะโอ้โห ยิ่งได้ยิ่งมั่นใจเลยนะสำหรับคุณศักดิ์สุราษฎร์ของเรานะฮะ
โอ้ยพี่พาผมไปไหน
โอ้โหคุณเบนซ์นี่ชอบชนตูดจริงๆนะฮะ
พี่ผมพาแกนนำพาไปนู่นเลย
เหลืออีก1 นาทีหมดเวลานะครับผม
2 นาทีครึ่ง
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันมืด
15เบิ้ลใหญ่เลยนู่นเรียกรอบแล้ว
1 นาทีสุดท้ายนะฮะ คุณศักดิ์1ครับคุณเบนซ์2ครับคุณจอน3ครับสนับสนุนโดยเจ้าสปอร์ตครับ
ไม่
เอาแล้วครับอันดับเปลี่ยนแล้วฮะ ทางตรงคุณเบนซ์ว่าไงครับมีอะไรกดหมด
Currently,
เฮ้ยสาดมาครับ
6
โอ้โห
โอ้โห
minutes into this race, with
เรือด้วยครับ
2
สวยสวยสวยเจอคุณเบนซ์ว่า
minutes remaining,
ไง 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไล่กันมาอย่ายอมกัน
and the running order is 1, 3, 2.
โอ้
ชนกว้าว
เก่ากว่านิดนึ
สุดยอดเลยฮะ
ง ใช้ไม่ได้แล้วครับลุงขอลุงก่อนลุงแก่แล้วไม่ได้แล้วครับงานนี้
30 วินาทีสุดท้าย ฟินิชทุกคันครับ
The finishing order was 1.